จะมีตัวผู้แค่สามตัวครับพี่น้องนี่คือสุดยอดเลยนะครับมีตัวเมียหลายแห่งการเฮาลดน้ำหนักตัวผู้แล้วก็ให้อาหารที่เขาบ่อ้วนเกินไปมันจะเฮ็ดให้ติดลูกดีเด้อครับพี่น้องบางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะตัวเมียมีอยู่ห้าตัวเลยครับพี่น้องอ๋อเบิ่งเด้อนี่ครับตาหักแห้งเลยครับพี่น้องครับน่ารักสีชมพูนะครับมื้ออื่นยังสีสีชมพูหลายกว่านี้เลยครับพี่น้องแม่เขามันกวนนะครับบ่มีคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ผมจะเป็นสีขาวตัดดำนะครับรอบข้างก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับอยู่ตรงลายเหมือนกับแม่เขานี่ครับมันจะเป็นลายอ่อนๆอยู่วางนี้ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพอกันกับบ่าวสลามทองเนตรดีคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับหมูครับเป็นหมูบ่าวสลามจะมักเอิ้นเป็นหมูการ์ตูนเนาะแต่หลายคนอาจจะเอิ้นเป็นหมูแคะนะครับเวียดนามนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับจะพามาเบิ่งเป็นลูกหมูครับพอดีเพิ่งออกเมื่อวานนะครับพี่น้องออกมาเก่าโตนะครับก็มีการสูญเสียไปตัวหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าก็เหลือแปดนะครับแต่ว่าก็ดีดีใจนะครับพี่น้องท้องมาสี่เดือนนะครับให้ผลผลิตแล้วนะครับพี่น้องบรรยากาศข้างหลังครับแล้วก็กำลังเฮ็ดสุ่มครับอยู่ข้างหลังเฮ็ดสุ่มปลูกผักเลี้ยงไส้เดือนครับอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งหมูกันเลยครับพี่น้องครับโอ้ยกล่องวางได้ปะอ่านี่ครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเป็นพ่อเป็นพ่อเขานะครับการที่ผมนะครับบ่ให้เขาอ้วนนะครับสำหรับตัวเถิกตัวผู้นี่เพราะว่าเวลาเขาขึ้นทับตัวเมียนะครับตัวเมียมันจะอ้วนแล้วก็ตัวเตี้ยอยู่แล้วนะครับมันก็จะเฮ็ดให้ตัวตัวเมียนี่มันรับน้ำหนักเกินไปผมก็เลยเลี้ยงบ่ให้เขาหิวนะครับแต่ว่าบ่ให้เขาอ้วนนะครับพี่น้องก็จะเหลือลูกอยู่สองตัวชุดผมเก็บไว้นะครับรุ่นก่อนนะครับเป็นรุ่นคอกแรกนะครับพี่น้องนี่ก็น่าฮักนะครับพี่น้องบ่ทันได้ทำความสะอาดปานใดนะครับจับได้รูปได้ครับกินเขาคือหมานี่ครับพี่น้องสามารถเอาไปสมนอกพื้นที่ก็ได้นะครับเขาบ่ดุนะครับเวลาเป็นสัตว์ก็บ่ดุก็จะเชื่อฟังนะครับเลี้ยงแต่น้อยนะครับจากเจ้าของเดิมเพิ่นบ่าวสลามซื้อต่อเพิ่นนะครับเพิ่นบ่ได้เลี้ยงนะครับก็เลยรับมาเลี้ยงเพราะว่ามันน่ารักดีนะครับพี่น้องคือหมานี่ครับพี่น้องอ่านะเฮ็ดโซลอเซเลนะครับจะให้อาหารอยู่ประมาณสอง สองครั้งนะครับจะเป็นตอนตอนเช้ากับตอนแลงนะครับอาจจะมีถ้าบางคนไปอยู่กับบางบางเจ้าของนะครับที่เอาไปเลี้ยงเขาก็จะให้อาหารอยู่ตลอดมันก็จะบ่ค่อยแอวกินนะครับแต่ถ้าเขาบ่ได้ให้ตามเวลาเขาก็จะห่องเป็นตามธรรมดาของสัตว์เนาะครับเนาะนี่ครับลูกน้อยครับตาหักแห้งเป็นร่างเป็นสีชมพูนะครับนี่แม่ของเขา นี่เขาไปเบิ่งนะครับเพิ่งออกได้เมื่อวานครับพี่น้อง กำลังตัวงามเลยครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูเป็นตาหักแข้งเลยครับพี่น้องครับเบิ่งดีละ ก็เลี้ยงง่ายเนาะครับพี่น้องเนาะ สามารถจับลูกเขาได้นะครับนี่แม่เขาก็อยู่นี่แหละ เพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ที่ขี้อ่อน ก็เลยเอาข้าวเหนียวมานำนะครับมันจะมักกัดมักหยังคนนะครับมักดึงเสือดึงผ้าดึงแพร่คนนะครับ ก็เลยหล่อมานะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับตัวเมียเขาจะตัวใหญ่นะครับท้องก็จะปุ้งๆนะครับขอกิน ขอกินน้ำข้นดีๆนะครับพี่น้องเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่ขี้อ่อน เห็นแกกิน <laughs> เห็นแกกินจนอ้วนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกเขานะครับ ว่านบ่าวสลามกันไล่สดไปแล้วล่ะครับ ไล่สดไปแล้ว เอ้ยตาหักแข็งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้เบิ่งลูกในเด้อนี่เด้อเดี๋ยว อ่ะเอาไปกินเอาไปกิน นี่ครับ เฮ้ยเบิ่ง <laughs> โอ้ย จะเป็นอยากกินเอ้า เพราะว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้เวลาให้อาหารนะครับพี่น้องครับ เบิ่งแต่ปากเขาจะเฮ็ดนะครับแม่เขา <laughs> ปาก มันเอาแต่มาแต่พี่ศพนะครับมากิน เก่าทิดเหงือก นี่ครับลูกเขากำลังน่ารักนะครับเดี๋ยวเว้าสู่พี่น้องฟัง เริ่มมีคนจองแล้วนะครับพี่น้องครับอ่าตั้งแต่ไลฟ์สดออกไปกำลังตาหักครับงูงี้งูงี้อยู่นะครับเลี้ยงไว้แม่นหมาหน่อยนะครับ แต่ว่า จะมีตัวผู้แค่สามตัวครับพี่น้องนี่คือ สุดยอดเลยนะครับมีตัวเมียหลายแห่ง การเฮาลดน้ำหนักตัวผู้แล้วก็ให้อาหารที่เขาบ่อ้วนเกินไปมันจะเฮ็ดให้ติดลูกดีเด้อครับพี่น้อง บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ ตัวเมียมีอยู่ห้าตัวเลยครับพี่น้อง อ๋อเบิ่งเด้อนี่ครับ ตาหักแข็งนะครับพี่น้องครับ น่ารักสีชมพูนะครับ มื้ออื่นยังสีสีชมพูหลายกว่านี้เลยครับพี่น้อง แม่เขามันกวนนะครับบ่มีคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ผม จะเป็นสีขาวตัดดำนะครับรอบข้างก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับอยู่ตรงลาย เหมือนกับแม่เขาเนี่ยครับมันจะเป็นลาย อ่อนๆอยู่วางนี้ น่ารักครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ที่ที่สองแล้วครับพี่น้อง เป็นขอกสองนะครับ ตัวนี้เป็นคอกที่สองแล้วนะครับ น่ารักครับพี่น้อง สมบูรณ์ทุกตัวเลยครับ นี่ ผมก็เปิดขายแค่ตัวละ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับอีกประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับจังมารับเนาะกำลังตาหักบางทีละ พอดีเขาจะได้กินนมแม่นะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันนำนะครับ ตัวตาหักสีชมพูนะครับตัวที่ผมจับนี่เป็นตัวเมียครับนี่ ตัวเมียนะครับเบิ่งอวัยวะเพศเขาอยู่ด้านหลัง นะครับนี่ ตากำลังโป <laughs> ตาโปครับพี่น้อง ตาหัก ซ้ำนี่เขาเอาไปแล้วก็ไปเลี้ยงโดยป้อนนมนะครับ เออจับจับซื่อๆอุ้มซื่อๆ เอาไปป้อนนมมันจะเชื่องนะครับปกติเขาก็เป็นสัตว์ที่เชื่องอยู่แล้วนะครับสายพันธุ์นี้ บ่ดุหลายนะครับ ตาหักโอ้สมบูรณ์แห้งครับพี่น้องนี่เพิ่งได้กินนมแม่ไป ก็จะสมบูรณ์นะครับเริ่มเหลี่ยมครับอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์จะเหลี่ยมกว่านี้นะครับจะจะเหลี่ยมแบบเงาเลย ตาหักกว่านี้อีกนะครับ ตาก็เริ่มจะ เริ่มมองเห็นแล้วเริ่มดื้อแล้วบัดครับหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ไป จะเริ่มดื้อเริ่มซน เอาไปเลี้ยง ไว้แต่หน่อยนะครับ น่ารักครับพี่น้องเพิ่นอยากออก <laughs> แม่เพิ่นอยากออก ปกติถ้าเฮาเลี้ยงอันนี้ก็บ่ต้องขังก็ได้นะครับถ้าผู้ใดมีพื้นที่พอดีบ่าวสลามบ่ทันได้ล้อมพื้นที่อยู่ด้านนอกนะครับสิเลี้ยงไว้คือไก่นะครับพี่น้องบ่ได้ให้เขาอยู่ในกรงตัวนี้ คอกตัวนี้เป็นคอกหมูดำนะครับเมื่อก่อน ที่นี่ก็เลย เอาเขามาไว้นี่ชั่วคราวนะครับซ้ำได้เฮ็ดคอกใหม่นะครับอู้ตาหักแฮงครับ เริ่มกำลังเหลี่ยมเพิ่นได้กินนมแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ อ้าว แม่เขาก็เชื่องครับขี้อ่อน แล้วลูกก็อยากนมแล้วบัดนี้ นี่แหละครับเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อวานเขาก็คลอดลูกเอง คลอดลูกเองเฮ็ดหยังเองนะครับประมาณช่วงใกล้จะแจ้ง ผมก็ มาให้อาหารตอนเช้าก็พอดีเห็น เห็นพอดีครับนี่เบิ่งทีละ หมูจนย่างหากินนมแม่แล้วครับเขาก็บ่ได้ ทำคลอดทำหยังให้เขาแต่อย่างใดเนาะ เอออยากนอน กำลังตาหักครับพี่น้อง กำลังน่ารักเลย แข็งแรงทุกตัวเลยครับพี่น้อง อีก หนึ่งสัปดาห์นี่โอ้ยถ้าเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ จะงามแห้งนะครับ เหลี่ยมงาม <laughs> เหยียบกันแล้ว แม่ลูกกับบริกแม่แม่ก็แนมบ่เห็นลูก ตัวหน่อยเนาะ อ่าอย่ากายอย่ากัดสายไม้ติล่ะ กำลังดื้อครับกำลังดื้อ <laughs> หัวซักหัวขวม เลี้ยงไว้ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนแก้เหงาก็ถือว่าแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่มันก็น่ารักอีหลีแหละครับพี่น้อง ตาฮักแฮง เบิ่งตอนเพิ่น กินนมแม่ นะครับ ได้แปดโตครับสูญเสียไปตัวหนึ่ง ผู้สามเมียห้านะครับพี่น้องตอนนี้นะครับตัวผู้ตายไปตัวหนึ่ง นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ธรรมดานะครับสำหรับ การเกิดนะครับเนาะ เออมากัดผ่ากัดแผลคนละบัดแม่เพิ่นก็ได้ นี่ครับกำลังน่ารักนะครับ แล้วแต่คนมักเนาะครับพี่น้อง เขาก็จะเลี้ยงไว้ถ้าเป็นหมู่แก้เหงาเป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่าเขามักกินแห้งได้ครับพี่น้องผู้ใดสามารถเอาไปเลี้ยงได้ก็มีความสามารถเลี้ยงก็เลี้ยงนะครับนั่นเห็นบ่เริ่มดื้อแล้ว อ๋อดื้อแล้วดื้อแล้วนะ <laughs> ตัวเมียป่ะครับนี่ ตัวเมียครับตัวนี้ ตัวเมีย ลูกเพิ่น <laughs> ลูกดกครับถือว่าลูกดกอยู่ได้ครับพี่น้องซ้ำนี่ ถือว่าดกดกอยู่ครับ เขาทาอยู่ครับพี่น้องเลี้ยงไว้ถ้า เป็นเออเริ่มเริ่มติดคนแล้วครับเขาเขามาเล่นน้ำเขาดูดูจังสินะครับขนาดน้อยๆเนาะ พี่น้อง ขนาดยังตัวหน่อย ก็เริ่มจะติดคนเลยเด้อครับ เบิ่งทีละ <laughs> อ้วนนะครับ นี่ที่เป็นสาเหตุที่ผมลดน้ำหนักตัวผู้นะครับแล้วก็ตัวเมีย นะครับช่วงที่เขาออกนมแล้วนะครับ เพื่อเฮ็ดให้เขาติดลูกแล้วก็ได้ตัวเมียหลายนะครับ เหมือนกับมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งสำหรับพวกผมเข้าใจนะครับ เอ่อเหมือนกับเขา บ่แม่นว่าให้อดได้ครับพี่น้องให้เขากินแบบเป็นเวลาบ่ให้เขาอ้วนเกินไป บัดพอเวลาเขาผสมพันธุ์กันแล้วนะครับมันจะเป็นการแบ่งแบบธรรมชาติเลยครับให้ตัวเมียมาหลายเพื่อลดการสูญเสียนะครับ ตัวผู้มันสามารถผสมได้หลายๆเทื่อแต่ตัวเมียให้ลูกแค่ ปีละสองเทื่อนะครับก็คือ ช่วงเวลา สี่เดือนนะครับแล้วก็ช่วงเวลาพักอีกหนึ่งเดือนนะครับ อ่าก็จะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาก็นี่ครับช่วงเขาออกลูกก็สิเขาก็ต้อง อ่าคือเสริมนะครับ เป็น อาหารนะครับมีอาหารให้กินนะครับเพื่อเลี้ยงน้ำนมลูกเขา เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่ครับนั่นแม่เขาก็นอนให้กินนะครับหูจะความแห้งนะครับ นี่คือความเป็นแม่ที่ฮักลูกเนาะ เออลูกเพิ่นก็น่าฮักกำลังเหลี่ยมอีหลีครับพี่น้องเพราะว่าเขาได้กินนมแม่เขานะครับเนาะ บางคนก็เอาไปเลี้ยงเองเลยได้ครับอ่าตั้งแต่น้อยๆจังซี่ให้เขากินนม เป็นนมอ่านมผงนมอันนี้นะครับนมหมูนมผงเนาะ ใส่กวดให้กินคือเด็กหน่อยนี่ครับพี่น้อง แต่ว่านี่ให้ได้กินนมแม่จังซี่ครับเขาจะแข็งแรงดี ประมาณยี่สิบมื้อเขาก็เริ่มจะออกนมมาแล้วครับเพราะว่า อายุหมูมันเป็นอายุที่สั้นแห้งนะครับแต่ถ้าเขา ถ้าถ้าเขาสิให้เขากินต่อไปก็กินได้นะครับแต่แม่เขาจะผอมแห้งนะครับเขาก็ต้องจับแยกออกนะครับเขาก็กินอาหารได้แล้วประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับประมาณยี่สิบสองวันน้ำหนักจะอยู่ประมาณสามกิโลแล้วได้ครับพี่น้อง ก็คือจะ เป็นสัตว์ที่เร็วนะครับโอ้ เป็นอย่างกันกินนมไหมครับ <laughs> แม่เขาก็น้ำนมดีนะครับนะบ่าวสลามก็ใส่ ปีกล้วยนะครับอยู่ตามสวนมาต้มมาหยังให้กินนะครับเพื่อเล่งน้ำนมนะครับให้ลูกเขาได้กิน อ่าตัวน้อยๆนี่ มาท่านเห็นนมอยู่ อ่าเข้าไป ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละหนึ่งพันบาทด้วยครับพี่น้องนี่ขายกันเองแบ่งราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยง นะครับ เห็นบ่ครับแม่ถ้าเขาสะอาดก็ก็จะสีชมพูอ่องต้องเลยนะครับแล้วก็ดำมีลายขาดตัดนะครับ ก็จะเพิ่มความสวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้อง สำหรับคนจะเลี้ยงมันเป็นหมูที่เชื่องนะครับ บ่ค่อยดุ บ่ดุเลยล่ะครับ เลี้ยงคือหมาคือหยังนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าดีอีกอย่างหนึ่ง เนาะครับเนาะโอ้ ตัวนี้เหยียดขากินเลยครับ <laughs> นอนใส่เลย อืมเบิ่งดีแล้วครับ เป็นหมูเพิ่งออกได้มือนี้เป็นมือที่สองครับพี่น้องครับ ติดจองนะครับ ไปเรียบร้อยนะครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับพี่น้องยังเหลืออยู่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองเบิ่งนะครับโทรมาติดต่อสอบถามนะครับ ลูกหมูได้นะครับขายราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับตัวละพันนะครับอายุยี่สิบกว่าวัน เนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็คงจะขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับและขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจไว้พ้อกันคลิปใหม่ๆคลิปดีๆในคลิปต่อไปเลยครับเด้อ ขอบคุณอีกทีหนึ่งครับผม